ดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนเนาะพอๆกับช่องน้องสลาพี่น้อง มื้อนี้ก็มาขายข้าวเม่ากับทีมงานเฮา บ่าวโม <laughs> ให้อันเจ้าจ้อยเขาไปเบิ่งก่อน เป็นอะไร เขามีบ่ เขาเจ้าตีหยังอะนะ ตีฝ่าย <laughs> ไป เอาไปทางบุญแล้วไปย่างรถ ไปได้บ่ทางน่ะ ไปบ่ได้บ่ออกไป <laughs> เพิ่นก็เฮ็ดข้าวเม่าอยู่พี่น้อง <laughs> ไป เฮ็ดข้าวเม่าอยู่
มาที่กันเลย
ต้องไปหาหม่องที่บ่เฮ็ดได้เขาเจ้าเฮ็ดอยู่นี่เขาเจ้าเฮ็ดเอง ได้ขายไปเลยห้าถุงพี่น้องเฮาเอามาแปด เอามาแปดถุงเนาะได้ขายไปเลยห้าถุง ถือว่า อืมรุ่นในตอนมาตอนแรกนะโอ้บ่คือ
พารุ่นกันพี่น้องเอ้ย
เนาะสะจอย ถ้ารุ่นกัน ตอนแรกนะบ่คือปานใดเนาะ
แม่
เขาเฮือนใดก็ว่าเขาเจ้าซื้อแล้วบ่แล้วก็
มาแล้ว แล้วเขามาคาเป็นสอบเด้
เออเขามาขายเป็นซอแต่คันแม่นว่าขายถุงน้อยๆนะเฮงได้ขายดีเพิ่นว่า
อืม
แต่เฮาก็เพิ่นจัดมาให้ถุงใหญ่เด้ ถุงละโลเลยเขาจนหลายเขาเจ้าอยากซื้อถุงละครึ่งโลครึ่งโลนะพี่น้อง แต่ว่าคนผู้เว้านะซื้อนำคู่คนผู้ว่าอยากซื้อถุงละครึ่งโลนะ แต่ว่าเขาเจ้าก็ซื้อนำคู่คนแต่คันเว้าได้เขาเจ้าว่า ขอให้มันๆพี่น้อง ไปไป ไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆ อย่าพึ่งเจ้าจ้อย
ฮะ คือเขาผมไป
เออเขาห่มก็ว่าเลย ฮ้อนแดด
ฮะ
เขาเมาเด้อ เขาเมา
มาได้ทำมาได้
ปะบ่มีก็ไป ไปทางใดเฮา เฮือนหลังใดน่ะ
มาได้ป้ามาได้ มาป้าว่า
หลังใด มองเฮาเข้าไปนะ เอ้า พี่น้อง เฮาเข้าไปเลยเฮือนหลังนะเขาเจ้าว่าอัน เขาจะเอาจากโล ไปไปชอดรถไปรถ ขึ้นขึ้น กลับไปอีกพี่น้องมีลูกค้า
ฮาโลวีน
สลาวินเจ้าจอยฮ้อนแดด เออฮ้อนแดด สลาวิน
อืม
เอาใครแล้วใกล้สิแล้วแล้วแหละ เฮือนหลังตอนนั้นเอาเข้าไปแล้วว่าบ่มีคนแล้วเขาเจ้าว่าเอาอีกเขาเจ้าโทรไปสั่งกันอย่างไรแล้วกับป้า เพิ่นโทรมาบอก ได้ขายไปอีกโลหนึ่งโอ้ย มีแห้งไปเรื่อยๆ เงินหลังใดต้นผู้เฮาเข้าไปนี่พี่ที่หลังนี้เออไปเข้าไปก่อนโอ้โหโอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่น้องเอ้ยเกือบกระโมข้าวเมาตีลังกาเกือบเกือบไปเกือบข้าวเมาตีลังกาใช้เฮือนหลังใดเออ
แล้วจะจ่อยแล้ว
ขายโลดขายอันนึงก็ได้
มาส่งข้าวเม่าจ้า มาส่งข้าวเม่าค่ะ รับเอาเด้อ
เฮือนหลังนี้แหละพี่น้อง
มาแล้วจ้ามา
นั่นน่ะเฮือนเขาเจ้า
ทางใด
เฮือนหลังนั่นแหละ
เป็นคนอยู่ไหมครับ มาเอามา
ใช้ชาผู้สั่งนะ
ฮะ
ผู้ใดสั่ง
ยังก็ เออได้สั่งลูกเราดิเจ้าได้ผู้หญิงเด้
ในเขาเจ้าอยู่จะสับพ่อใหญ่
โทรตามใหม่ลูก
อ้าวโทรทำไม
ตามมาของได้นี่ เป็นลังโวย
เลยใช้เจ้าของเขาเจ้าลูกเพิ่นก็บ่อยู่บ่อืมเขาเจ้าอยู่นะ
เบิ้ง
เพิ่นเห็นนั่นเพิ่นโทรไปสั่งว่าอยากได้ข้าวเหมาเพิ่นว่าแต่แต่ว่าซื้อแล้วบ่อืมพ่อใหญ่เพิ่นว่ามีแล้วพี่น้องแต่ว่าเพิ่นสั่งกันได้เอาโทรไปถามโทรไปถาม
ดูไปแล้ว
รับอยู่
นี่ครับ
หน้าอยู่ไสซะพ่อใหญ่เที่ยงนะทางห้วยพุทางทางไปตะไปบ้านดงผู้บ่
ฮู้หน้าเหยใกล้นี่
<laughs>
ฮัลโหล
หนึ่ง
อ๋อเดือนอะไรเขาเขาบ่เห็นคนเขาจะบ่เอา
มีมีแต่มีแต่พ่อใหญ่อยู่บ่เขาเจ้า
ใหญ่อยู่
นี่จะผู้ใหญ่อยู่บ่เฮือนเขาเจ้าแล้ว
มีแต่พ่อใหญ่อยู่
โดย
นี่แป๊บหนึ่งพี่น้องยัง
เลยจ้ะ
ตอนนี้มีแต่พ่อใหญ่ยังป่ายังเกี้ยอยู่พี่น้องเพราะว่าเฮาเข้ามาแล้วตอนหนึงเนาะก็บ่มีคนเนาะเฮาประกาศอยู่แล้วเนาะ
แม่มาห้องเออคนอยู่เรือนบ้า เมาเด้อ
เมื่อยเนาะชาวจอย
ก็ไม่ได้มาพระกับเขา
เป็นอะไรอันบรรยากเออเป็นอะไรความรู้สึกความรู้สึกการขายข้าวเหมา
แต่ดีใจเนาะกับมวนเนาะ
เออ
ข้าวหกแพงฮะ
เธอแรกเนาะ
เออ
เธอแรกได้เนาะ
แม่ครั้งแรกจ้า
เธอแรกในชีวิตทั้ง
แม่เนาะ
นำกันเฮาเมื่อชีคนผู้มาพี่น้องเอ้ย
แม่ครั้งแรกในชีวิตเลย
เพราะว่าเฮาบ่เคยเนาะ
เคยมาขายแม่
บ่แต่ว่าน่าเคยเคยมาตรงเทพไปพามาตรงเทพ
อยู่กรุงเทพน่ะเคยขายบ่
แม่เออ
เออตอนนี้ยังรอรอโทรศัพท์โทรมาก่อนพี่น้องที่ได้เฮาเมื่อจนสิฮอดเลย
ไปย้ายบ้าน ไปย้ายกันนะ
พ่อใหญ่เพิ่นชื่อแล้วเพิ่นว่า
เออ
ถ่าถ่าก่อนแป๊บหนึงพี่น้อง
น่ารัก
ป่านนี้ขี่รถขายพี่น้องบ่เพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่เอาไปยังบ่เอาเพิ่นว่า บ่ต้องเข้าไปดอกเอิ้นอยู่นอกพี่สาวจ้อย บ่ต้องเข้าไปดอกเอิ้นอยู่นอกพี่เถอะเขาเจ้าบ่ซื้อ
ได้
เข้าไปโลด
ได้
เพิ่นเฮ็ด
มาขึ้นซอยได้
<laughs>
มาอ่ะ
ซื้อเลยเด้
ชื่อแล้วบ่
ซื้อแล้วแล้ว
อืม
ถ่ายยูทูบไปนำบ่
อืมอันนี้บ่เฮือนน้องเต่า
แม่น
อืมน้องเต่าพี่น้อง
มามาทางไหนเนี่ย
ในเฮือนนั่นแหละ
เออ
น้องเคยลุง บ่าวบอย
เออ
เต่าเมื่อบ่ไปหาพ่อบอย
ซื้อแล้วเหรอเนี่ย
<laughs>
ซื้อมื้อเช้าในบ้านยังบ่ขาย
โดยโดยปะ
เออ
ไป
หาหยังเลย
พวกทักเมา
ข้าวเมา
อืม
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
โดยไป
บ้านได้ทั้ง บ้านหยังบ่เขาเจ้ามามื้อเช้านี่
เออมีคนมาหรือบ่
อืม
อืม
เขาใส่กระสอบเป่งกระสอบเลย
เพียบเนาะ
อืมบ้าน
ไปกับ
บ้านห้างบ้านบ้านหยัง
นนหังบ่จัก
เออโนนห้างอะไร
ในบ้านเดียวกัน แต่ว่าอันนี้ลุงเอามาขายใช่ไหมเขาเจ้ามาขายก่อนเลยเนาะ
เออ
บ้านนนหัง
เออเออเขาเจ้าเลาะแล้ว
เออ
เดี๋ยวกสิบ่ทั่วไปจักแล้วเขาเจ้าก็บ่เคยมาบ้านอันนี้แน่เนาะ
แม่น
เขาเจ้าก็บ่ค่อยมาแล้ว
เบิ่งเบิ่งใกล้เบิ่งน้องเตาก็จักบาทตัวเฮ็ดหยังเฮ้ย บ่ ข้าวอหลีเนาะ น้องเตาพี่น้องใช้รถใหม่น่ะ
เออ
เอาเอ้ยไป มาพอว่าไป
มือหาพ่อบอยบ่
ไปเด้อ
เช้าหาบ่อยบ่
ย่านเด้เนาะบ่ฮู้จัก
คันมื้อนั้นไปมันสิจมแล้วดอก
เออ
คนรอเฮ้ย
อืมสิจมหาเนาะ
คนรอเฮ้ยโอ้ยไป ลุก ไปเร็ว
ปะเอากะ
หาพอบอยไป
รถไฟมันจอดไว้พุ่นเมื่อคืน
โอ้ยโอ้ย
เออ
มาก็ให้กลุ่มมาเข้าเวียดได้อยู่โอ้ย
โอ้ย
เออ
ว่าเวียดดีแล้วว่าวิ่งคนรักแล้วว่า
บ่บ่ ย่านย่านเขาลักบ่
เอออยากเขาหลัก
เว้ย
เออ
ทีมงานมา
ย่าน
อ๋อเขาไว้ในไปยังมาว่ะ
ปะ
เออ
ย่างไปซะจอย เออย่างไปนำกันกับเคยหลานนี่แหละ มีบ้านโนนห้างมาขายก่อนพี่น้องกับบ้านเดียวกับลุงนั่นแหละ
เออพ่อเนาะเออ
เออ พอเขาเจ้าเฮ็ดข้าวเหมาได้บ้าน ขายอยู่ดอกยังเหลือสามถุงยังเหลือสองซะเนาะเขาจับสั่งไว้เลยถุงหนึ่ง บ่เข้าไปดอกมัน บ่เห็นหอกคน ถือว่าคุ้มค่าเลยพี่น้องเอ้ยได้ขายมา ห้าถุงเลยคุ้มค่านะ แต่ว่าไปเบิ่งคลิปเคยลาพี่น้องผู้ได้ขายนะคลิปน้องสลานี้ยังบ่ได้ขายจากถุง เงินหมู่บ่
เดียวมันเราอยู่หน้า
อันนี้เหรอจะอยู่
อืม
มันน่ะนะอยู่
กระถามนึงสมออยู่คือ
เออ
มานี่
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 บ่ห้องถามเด้อ
เข้าไปพุโลเฮือนหมอพุโล
ชื่ออยู่บ่เขาเมาก็พอ
ฮะ
เข้าเฮือนหมอพุโล
ไปไป
เขาสิชื่อบ่วัยรุ่น
อืมเนาะ
อืมไปโลดไป ไปนำกันแล้ว เข้าไป ไปรุ่นพี่น้องไอ้หมู่บ่าวต้นอันนี้ แต่วัยรุ่นให้เฮาบ่อยากเชื่อมันได้ได้ แต่ว่าบ่นี้พี่น้องอีหยังก็เกิดขึ้นได้ ลางเทื่อเพิ่นสิซื้อไปฝากผู้สาว มันก็เป็นไปได้เนาะ มาลุ้นมาลุ้นพี่น้อง
เอาวะง่ายๆไว้ได้วะ
จบ
มีน้ำเย็นเอาน้ำเย็นมากิน มีน้ำเย็นนะ บ่ได้หายไว้ขี้ข้านเว้ย อยู่เพื่อนผู้เดียวเลย
ไป เลาะเมื่อเลาะเมื่อยังอีกเฮือนลังสองลังเขาก็เมื่อเลยเนาะ
แม่ อ่ะอย่าอะไรเนาะ
เอออย่าละให้ได้งูควายก็เจ้าอยู่หน้า
ก่อนอ่าเนาะ
ปะ
อ้าวครับนะ
ยังเหลืออีกลังสองลังพี่น้องเลย
สามสองเจ้า
ยังสามถุงได้ขายหา ไปเบิ่งอยู่คลิปซ่องเคยลาพี่น้อง
แม่
คลิปผู้ได้ขายนะเนาะคลิปน้องเสาหลานี่ช่องใช้สิบ่คือแหละ จังได้กับรุ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่แม่
บ่นี่อิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะลางเทื่อ มีคนอยากขาย
ได้ได้มาเอาไปได้นะ
น้องเตากับเพิ่นชื่อไปแล้วน้องเตาก็ได้
ครับคืออะไรอ่ะ
คันเขาเจ้านอนนี่บ่ต้องไปปลุกดอกข้อยว่า
ได้ได้
เขาเจ้านอนบ่ปลุกดอกก็ย่านเขาให้ เฮาเป็นคนอยากอายๆเด้พี่น้องเขาเจ้านอนเฮาก็ บ่ปลุกดอกพู้นแหละ ไปอีกเฮือน ข้าวเมาเด้อข้าวเมา
มา
ขายข้าวเมาถุงละร้อยถุงละร้อยโลละร้อย
เรียบร้อยจ้า
โลละร้อยโลละร้อย
เอาบ้าขมาวเนี่ยขมาวเอาบ้า ขมาวเนี่ยเอาบ้า
ไป เมื่อพี่น้องเอ้ยบาทนี่
ข้าขมาวเอาบ้า
โลละร้อยโลละร้อย
โลละร้อยจ้า เออโลละร้อย ฮะ
บ่มันมีเป็นถุง
ทงนะนี่นี่นี่
ถึงโลกขายบ่เป็น
มันมีเป็นถุง โดย
เออโทษเลย ติดเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวรุ่นก่อนพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นถุงมาเลย
เขาโมเมนต์เฮา
เออ <laughs> เขาเจ้า
เขาหลับต่อ
เขาเจ้าเฮารับต่อแต่ว่า เฮารับต่อแดดล้วนๆ <laughs> เฮารับต่อนี่แดดล้วนๆต้องส่งหน่วยหน่วยหน่วยกล้าได้ไปทวงกัน่
เขาคายกับตุ้งละ แม น
หาค่าน้ำค่าได้เนาะ
โอ้ย
เพราะว่าเจ้าจอยก็สิสลบเลย
เพิ่นสอสิเพิ่นลบเป็นลมอยู่น้องเอ้ยฮ้อนแห้งเพิ่นว่า
เออ บ่ได้ว่าแต่สาวจอยเบาโม่เบาต้นเคยล่ะอุ้ย
อ่า แม่น สำคัญเบิด
เออฮะ ลูกค้าเพิ่นว่าบ่ให้สายกล้องเฮาเบิ่งแต่แม่ค้าเออเบิ่งแต่พ่อค้า
อ่า
กับแม่แม่ค้ามีผู้เดียวไกลนะพ่อค้าพี่น้อง คันได้ขายตรงนี้ก็เป็นถุงที่หกเนาะเอามาแปดถุงถือว่าครั้งแรกในชีวิตถือว่าคุ้มค่าแล้วแหละ
แม่นมันบ่สมควรแหละจำนี้นะพี่น้องเอ้ย
อ่าขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ ขอบใจเพิ่นหลายๆ บ่เมื่อยตาเคลียร์น้ำลังเจ้าน่ะไปเคลียร์กับลุงเลย
เหี้ยบ่เป็นได
ปะบ้านนี้จังใช้หมดเฮือนเลยเนาะเพราะว่าเฮาขายมาหมดเลย
เรียนเลย แม่
เจอกันอยู่เฮือนเลยบัดนี้ป้าย
ยังบ่ได้ขายชอบ
โอ้ย
อืมแต่
มืดแท้
แต่แค่นี้ยังไอ้ไอ้ต้นแล้วไปถามเองคันอยากได้กินน้ำกินใน
โอเค บ่ได้แล้วนั่น
ฮ้อนก็ฮ้อน
ขนาดเอ่อ
แต่ไปพุ่น
ค่าน้ำมันก็ยังเจ้าสิออกกัน <laughs> ให้น้องดำ
มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง
<laughs> ใส่ได้ขายดีบ่
ได้ขายไปหก
สบายดีเด้อพี่น้อง
หกถุงพี่น้อง
ฮะขายหกถุง
เออได้ขายหก
เหลือสอง
เหลือสอง
เลาะแต่ในที่สว่างบ่ได้ออกในกองไฟ
แม่น
คือบ่ไปนะค่อย
เขาบ่ไหว
โอ้ยสองถุงหนึ่งเพราะว่าให้โอกาสชั่วโมงหนึ่งก็พอดีชั่วโมงหนึ่ง
สามสี่
เดี๋ยวพอได้จังงานพี่น้อง
ว่าสิไปขายใส่สองถุง
มาจากแล้วอันนี้ เฮาหมดโควต้าเท่านี้
ชั่วโมงหนึ่ง
ส่วนหลายเขาจะซื้อแบบว่านะเฮ้ย
เครื่องโล
เครื่องโล แต่ว่าผู้ใดถามเขาก็ซื้อหมดแต่ว่าเขาจะซื้อเครื่องโลส่วนหลาย
อืม
นี่พี่น้องนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า
หก
หกพี่น้องได้ขายหกถุง ได้ขายหกโล ค่าน้ำค่าได้ให้เบาต้นไปท้าเอาน้ำลุงเองเพราะว่า
ไม่เกี่ยวนะ
เฮาบ่ได้เอากำไรจักบาท
ถ้าว่าเอากระด้ามข้างในเอาชิ้นถ้าว่าเอากระ
ยันยันเขาบ่ขาย
อืม
ด้ามข้างในก็ได้ก็ได้
ยัน
อย่าเข้าบ่ซื้อ
ข้อไก่
ยันยันเขาบ่ซื้อแต่ขณะนั้นเขาเจ้ายังถามว่ามีเครื่องโลบ่เนาะ
อืม
แต่ว่าผู้ใดถามเขาก็ซื้อหมด แต่คันแม่นมีเครื่องโลเขาเจ้าก็สิซื้อเครื่องโลพี่น้อง
อืม
เพราะว่ามันหลายที่ส่วนหลายเขาสิใส่แต่ห่อข้าวเว้ย
มันมัน อืมอยากได้ใส่แต่ของเขาเนาะ
เออบ่มี คนกินส่วนหลายก็บ่มี หลังนึงเต็กเขาไปขายบ่เขาก็เฮ็ดอยู่
เขาเอาบ่
ทุบข้าวเหมาอยู่ปุ้งๆเขาก็บ่เอาแล้ว เนาะ
ปะปะ ลาเนาะ
ลาแล้วบ่
อืม
ลาแล้วพี่น้องขอบใจสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ งานนี้ก็ต้องขอบใจเบาต้นสาวจอยเบาโม่ที่ไปขายน้ำเนาะแต่ก็ขอบใจเฮาพร้อมเพราะเฮาเงินบ่แม่นเงินเฮาเป็นเงินลุงไปแล้วพี่น้อง พอกันคลิปหน้าสบายดี ปิดแล้วไหม เอาไปให้เขามีไปยังเขาป่าไปยัง
เออไปหาเลย
เด้อ
ได้มา
เฮ้ยขายดีอยู่
ก็พอได้ค่าจ้า
คือบอกขายมันเบิดยังเหลือสองถุงหนึ่ง
เอาสิปันไปแหละเอออันนี้ไปไปงงเมื่องงเมื่อสันเอา
เออ
จอยนี่ชวนไปนครไผ่ผู้ใด
เออ
เป็นสองสองทอง
ไปดีบัดนี้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวหล่าเด้อ ไปแล้ว